สวัสดีครับคุณอยู่กับกินเที่ยวชิวชิว Channel นะครับ วันนี้เราวันว่างนะครับ อีกวันหนึ่งเรามาเที่ยวคาเฟ่ที่คลองสิบห้านะครับ รังสิตนครนายกคลองสิบห้านะครับ
อืม
ที่นี่ชื่อว่า Montreux café and farm นะครับ เท่าที่ รู้ข้อมูลมาก็คือที่เนี่ยมันจะเป็นทั้งคาเฟ่ด้วย แล้วก็มีเป็นฟาร์มด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะครับ
ค่ะ คือที่เนี่ยจริงๆอ่ะแก้วอะอยากมาตั้งนานแล้วแหละแต่ว่าไม่คิดว่ามันจะ กว้างขนาดนี้มันคือที่เนี่ยมันจะแบ่งเป็น คาเฟ่แล้วก็โซนอาหารอะ
นะฮะ
ห่างออกจากกันอยู่แต่ตรงนั้นน่ะมัน ที่เนี่ย จริงๆอ่ะ ถ้ามาเป็นครอบครัว มีเด็กด้วยก็น่าจะดีเพราะว่ามันมีกิจกรรมให้ทำ มีฟาร์ม มีให้อาหารปลามีพายเรือด้วย
ใช่ครับจะอยู่อยู่ทางโซนฟาร์มนะ
อืม
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว
อืมอยู่โซนโซนตรงร้านอาหาร
เดี๋ยวเรากินกาแฟเสร็จแล้วเราเลยไปดูกัน นะครับ
เหมือนมีกิจกรรมให้เด็กทำด้วยมีเขาเรียกว่าอะไรนะระบายโซนระบายสีอะสีโปสเตอร์นู่นนี่นั่นน่ารักดี
อือฮึ อือฮึ ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้ดีอ่ะ ใช้ขวดของตัวเองที่นั่นมา reuse เอานำมาใช้แบบว่าดีอ่ะ
อืม
ช่วยลดโลกร้อนด้วย
ประหยัดไปอีกอย่าง
ออกมาต่อ สวยไหม <laughs>
มีโซนให้ถ่ายรูปด้วยนะครับตรงนี้
มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลยอ่ะ
ที่นี่กว้างดีนะครับ เนี่ยเราเดินวนยังไม่ทั่วเลย กว้างมาก
มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก
ที่นี่มีเป็นแปลงผักด้วยนะครับ อาจจะใช้ที่ร้านด้วยก็ได้ ตรงนี้เป็นพริก
มีน้ำเต้าด้วยแหละ
แล้วมีปูกับปลาไหม
ห้าบาทเงี้ย
บริเวณรอบๆของที่นี่ครับ ก็ปลูกผักไว้เต็มเลย เป็นผักสวนครัวอะไรพวกนี้นะครับ ดีมากเลย ที่เห็นอยู่นี่คือนาข้าวนะครับ เป็นนาข้าวแปลงเล็กๆอยู่ในนี้ด้วย นอกจากไก่แล้วมีไก่งวงด้วยครับ ดุด้วย เล้าเป็ดนะครับ มีน้องเป็ดด้วย เดี๋ยวเราไปดูกัน สำหรับคลิปนี้นะครับ เราพามาเที่ยวคาเฟ่นะครับ ที่ Montreux café and farm นะครับ
ค่ะ ที่นี่ก็ไม่ใช่ว่ามากินกาแฟมากินข้าวแล้วก็แบบกลับอะไรเงี้ย จริงๆที่เนี่ยเหมาะกับการมาเป็นครอบครัวค่ะ
ครับผม ใครมีเด็กๆก็พามาเที่ยวได้นะครับ
ก็มี เออ
กิจกรรมต่างๆก็เยอะแยะ เนาะ
ตามที่เราเดี๋ยวได้ดูกันในคลิปอะค่ะ
จ้ะโอเค แล้วยังไงอย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ กดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามชมในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ